เบิ่งโคยงัวพี่น้อง ต้มโคยงัวเนาะ ตัวเดียวอันเดียวเนี่ย เห็นบ่ มันแข็งคักแข็งแน่ เบิ่งเด้อ ต้มก่อนจั่งสิไปหั่น หั่นเอาพวกสกปรกจั่งซี้ออกเนาะ เห็นบ่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้ มันพังผืดมันหลาย ตอนมันยังสดๆ อยู่ ถ้าเอาไปต้มแล้วก็เอาพวกจั่งซี้มันออกเนาะ นี่หนังไปล้างออกดีๆ แล้วก็เอาพวกนี้ออกเนี่ย นี่แหละสภาพโคยงัวต้มนะคะ ต้มมาแล้วมาเบิ่งวิธีล้างออกแล้วก็หั่นเนาะ ว่ามันสิเป็นสภาพจั่งใด นี่ล่ะจ้ะ
เบิ่งโคยงัวพี่น้อง หั่นแล้ว ตัวเดียวอันเดียว นี่แยกชิ้นส่วน <laughs> โคยงัว โคยงัว ตัวเดียวอันเดียว หั่นแล้วเรียบร้อย อันนี้ชิ้นส่วนตรงขั้วมันเนาะ แยกไว้ อันนี้เอ็นล้วนๆ ต้มแล้วก็หั่นไว้